ตัวนี้มี3ปุ่ม รีโมทมันจะมี3ปุ่ม ปุ่มบนสุดเอาไว้สตาร์ทเครื่อง ตรงกลางเอาไว้ล็อก ล่างสุดไว้คลายล็อกนะครับ เวลาล็อกรถมันจะมีเสียง1ครั้งครับ คลายล็อกมีเสียง2ครั้ง ถ้ารถจะสตาร์ทนอกรถนะครับ ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องแบบนี้ เราต้องล็อกรถก่อน รถมันต้องเปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มสัญลักษณ์สตาร์ทเครื่องบนสุดเลย กดค้างไว้ประมาณสัก5วิ พอครบ5วิเราก็ปล่อยแต่มันก็ auto start ให้ ครับ auto start ให้เอง ตัวนี้สตาร์ทเครื่อง พอสตาร์ทเครื่องเสร็จเนี่ย ทิ้งไว้แบบเนี้ยถ้าเราไม่กดรีโมทเลยนะ ไม่ล็อกไม่คลายไม่ทำอะไรเลย อีก10นาทีมันจะ auto ดับของมันเองนะครับ ก็เหมือนบางทีเราตอนเช้าใช่ไหมเราจะไปธุระแต่เราจะ warm เครื่องรถด้วยเราก็กด warm เครื่องไว้แล้วเราไปธุระเลยเดี๋ยวอีก10นาทีรถมันดับของมันเองก็จอดทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย เราไม่ต้องเอาอะไรไว้นะครับ พอสตาร์ทเสร็จมันจะมีเสียงไซเรนแบบเมื่อกี้ดังปิ๊บปิ๊บ2ทีว่าสตาร์ทแล้วครับแล้วก็ถ้าจะดับเครื่องก็คือกดดับตรงนี้ได้เลย หรือกดคลายล็อกขึ้นไปขับรถมันจะไม่ดับแล้วนะครับ ถ้าเรากดปุ่มคลายล็อกเนี่ยขึ้นขับรถได้เลยไม่มีการดับแล้วนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ได้กดแบบนี้มันสามารถกดดับเหมือนเดิมได้ กดค้างไว้แล้วก็ดับเครื่องไป เครื่องยนต์ดับประตูไม่เปิดครับ แค่ดับรถอย่างเดียว ถ้าจะเปิดต้องกดเองครับ วิธีใช้ปุ่มสตาร์ทครับ ปุ่มสตาร์ทถ้าเราสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วย ถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะไม่ใช่การสตาร์ทนะครับถ้าสตาร์ทเครื่องคือเหยียบเบรกเข้าไปแตะหนึ่งครั้งครับเขาสตาร์ทเครื่องเองอัตโนมัตินะครับ ในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทปุ่มนี้กดได้ครับ ไม่มีอะไรกดเล่นได้เลย ถ้าจะดับเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วยครับเหยียบเบรกนี้ แต่ถ้าเราไม่อยากสตาร์ทเครื่องแต่เราอยากเปิดกุญแจไม่ต้องเหยียบเบรกครับถ้าเราสตาร์ทไม่สตาร์ทเครื่องนะ
ครับผม
จะเปิดกุญแจฟังเพลงเฉยๆเนี่ยไม่สตาร์ทเครื่องก็ไม่ต้องเหยียบเบรกครับกดได้เลย กดครั้งที่หนึ่งเป็น ACC ACC ก็เหมือนเราเปิดกุญแจไปแก๊กที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
เปิดวิทยุได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ กดอีกครั้งเป็นไฟ on ครับ มันจะเปิดไฟหมดทั้งคันเลยนะครับ กดอีกครั้งปิดมันจะวนครับ
อืม
ครั้งที่หนึ่ง ACC ครั้งที่สองเป็นไฟ on ครั้งที่สามปิดแบบนี้ครับ แต่ถ้าเราสตาร์ทแล้วเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทเลยเหยียบเบรกนี้แล้วกดสตาร์ทได้เลยจะดับเครื่องก็เหยียบเบรกแล้วก็กดได้เลย ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องอยู่แบบเนี้ยรีโมทมันล็อกได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปธุระเนี่ยแวะปั๊มเราไม่ต้องดับเครื่องก็ได้ เอาลงมาจากรถ เอารีโมทลงมาด้วยกดล็อกเลยประตูล็อกอยู่สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ได้นะครับ เดินกลับมาที่รถกดคลายล็อกขึ้นรถได้เลย ขับต่อได้ครับ ตัวนี้ในระหว่างที่เราขับรถ ในระหว่างที่เราขับรถ มันมีระบบ auto ล็อกประตูให้ ครับมันจะล็อกประตูอัตโนมัติให้หมดเลย พอเราดับเครื่องมันก็จะ auto คลายล็อกให้ จะล็อกประตูให้หมดแบบนี้เลย ถ้าเราดับเครื่องยนต์มัน auto คลายล็อกให้ลงได้เลย ครับแล้วก็ไอ้เจ้าปุ่มที่พูดถึงตัวนี้เป็นการขโมย การขโมยคือถ้าเราล็อกไว้แบบเนี้ย มีการล็อกรถเอาไว้เรียบร้อย ถ้ามีคนงัดเข้ามา มันจะสตาร์ทไม่ได้ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ สตาร์ทไม่ได้ มันจะไม่ให้สตาร์ท ต้องมีรีโมทอยู่แล้วกดคลายล็อกรีโมทแล้วมันถึงจะอนุญาตให้สตาร์ทเครื่องแบบนี้ได้ ถ้ารีโมทไม่อยู่สตาร์ทไม่ได้ครับ ทีนี้มันจะมีระบบ smart key ด้วย smart key ก็คือ ถ้าเราขับรถมาถึงปลายทางลงรถ ดับเครื่องลงรถเรียบร้อยเลย แล้วเราไม่กดรีโมทเลย เนี่ยเราถือรีโมททั้งสองตัวไปเลย มันจะมีระบบ auto lock ให้ ครับจะเป็น smart key มันจะส่งสัญญาณไฟสีฟ้าตลอดเวลานะครับตรงเนี้ยมันมีไฟแดงๆที่เป็น smart key อัตโนมัติของมัน มันก็จะ auto ล็อกประตูให้ ถ้าเราถือรีโมทเข้าใกล้มันจะ auto คลายล็อกให้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ระบบ auto smart ของ แล้วก็ ตัวนี้ ถ้าเราอยู่บ้าน เราอยู่ใกล้รถใช่ไหมเดินไปเดินมาเข้าใกล้ เราไม่ต้องการให้มันล็อกคลายล็อกคลาย เพราะว่าเราถือเข้ามามันจะคลายล็อก ถือออกไปมันจะล็อก วิธีปิดครับกดล็อกหนึ่งครั้ง มันจะปิด smart key มันจะไม่ส่งสัญญาณแล้วพี่จะเอารีโมทโยนเข้าโยนออกจะเอาไว้ยังไง มันก็ไม่ล็อกไม่คลาย จะขึ้นรถต้องคลายเอง กดคลายอย่างนี้เป็นตัวเอง แล้วก็ ตัวเนี้ยมันมีฟังก์ชันฉุกเฉิน ก็คือมันซ่อนกุญแจไว้ให้ในนี้แต่มันออกยากนิดหนึ่ง กุญแจจะอยู่ในนี้มีกุญแจอยู่ในนี้ตัวหนึ่ง ถ้าเราล็อกไว้ แล้ว รีโมทเราเสีย หรือถ่านมันหมด ถ้าแค่ถ่านหมด ดึงดอกออกมาแล้วบิดตรงนี้ครับ มันจะมีร่องให้บิดนะครับ เอาดอกสอดเข้าไปด้านขวางอย่างนี้ แล้วบิด ตรงนี้มันจะมีที่เอาถ่านออกได้เลย ไม่ได้ใช้น็อต จะมีถ่านอย่างนี้เลย ซื้อเซเว่นครับ เบอร์ 2032 เดินเข้าไปเซเว่นมีขายเยอะแยะเลยไปใส่ถ่านเสร็จประกอบกับปิดล็อกไม่มีน็อตครับ กดแค่นี้ ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้า เกิดเปลี่ยนถ่านแล้วมันยังกดไม่ได้ก็ไขเปิดเลยครับ ไขเปิดแล้วมันมี reset ให้เดี๋ยวบอกวิธี reset